ไปดู พื้นที่พวกเนี้ยพี่จะดูว่าไม้เนี่ยเวลาเรา เขาเรียกอะไรล่ะเวลาเราเปิดใบไม้เนี่ย ในหลวงแกร้อนเรื่องอมดินนะครับซึ่งดินที่มันเกิดขึ้นจากใบไม้ที่มันปูอยู่นี่ ดินพวกนี้ครับดินดีมากเลยนะดินมันจะรวนดินมันเป็นกี่เดือนดินมันเป็นแบบนี้ครับดินพวกนี้ปลูกไว้ได้ก็ขึ้นนี่ต้นไม้เนี่ยพี่สามารถที่จะเปิดได้ทุกทีเลยเนี่ยเราจะเห็น วันนี้ครับ ใบไม้เนี่ยไม่ควรทำลายเลยนี่ชาติหนึ่งที่ในหลวงร้อนก็คือเรื่องของการห่มดินเนี่ยใบไม้พวกนี้
นี่สมุนไพร
ดีมากๆเลยเนี่ยได้พอ
กางกาวดำ
กลางข้าวดำ
กางกาวดำ
เป็นสมุนไพรครับ
ครับเป็นสมุนไพรอย่างนี้ไม่กางกาวดำมนุกระจาย
ครับ
นั่นนะ กาวดำแล้วก็ได้ถึงไพร
ไพรอยู่โซนนู้นป่ะเราครับลูกโซนนี้เราตั้งใจทำ
ไพร
เป็นโซนสมุนไพรเมื่อก่อนเราก็ลงปลาตะลายโจรเราก็ไม่ใช่รู้ครับพี่ว่าปลาตะลายโจรอายุมันสั้น
กินน้อย
<laughs> เนี่ยแต่แรกพวกก็ลงว่าโซนเนี้ยละข้างถนนตรงเนี้ยจะเป็นโซนกล้องสมุนไพรกันที่ล้อมมันเนี่ยพอแกปลูกว่าไพรมาก่อนแต่นี่ก็มี
นี่แต่มันเป็นตั้งอาหารตั้งไอ้สมุนไพรตั้งเป็นยากัน นี่ กระจายกระจาย
อันนี้กระชายอ๋อ
ครับเอาไว้ใช้แกงกัวเนื้ออะไรก็ร้อยมันโดนรสร้อน
<laughs> มังคุดพวกนี้จะช่วยหมาเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะแต่ว่าพ้นของมังคุดเนี่ยครับไปดู ดอกขนาดนี้ผมโอเคแล้วนะผมไม่อย่าว่านี่หลานะพี่นะเนี่ยพี่ดูจ้ะเขามาถึง ก็โย่จังซึ่งผมบอกว่าผมไม่รู้ผมไม่ได้ใช้ได้เลยนั่นนะครับแต่สิ่งนึงอ่ะที่ฟังโน้นนะพอเผาท่านมันแตกต่างกันเลยครับไอตอน หลองกองใช่ไหมบอแต่สีกนึงนี่คือมันจะเคี้ยวเลยครับพี่ไอสีกที่มันปบกับควันไฟ นั่นตรงโน้นตรงโน้นเลยชัดนะครับแต่เนี่ยผมมั่นใจอย่างหนึ่งครับเรื่องดินครับ พี่ เนี่ย ดินเราไม่ทำอะไรไม่ใช่เรื่องของสารเคมีไม่ใช่ปุ๋ยเคมีไงตรงนี้จะเป็นโซนสละที่ผมปลูกพยายามเอาสละมาลองเป็นแปลงตัดลอง นี่มันเครื่องพวกนี้ผมขยายได้หมดแล้วนี่มันตึงอยู่มันแล้วเป็นนี่ นะครับนี่มันเป็นลูกพวกเนี้ยเอาไปตึงลางแล้วตากแดดไว้เนี่ยลงตุ้ง นี่ง่ายๆจะช้ำก็ได้แล้วแต่ครับตรงนี้จะกินช้ำไม่ได้หมด
ต้นอะไรนั่น
เนี่ยตอนเครื่องเนี่ยครับนี่
เอาไว้ทำอะไรนี่
อุ้ยเครื่องนี้ทำกับข้าวสมาน
กินยอด
นะครับปัดเครื่องปัด
กินยอด
เนี่ยกินยอดนะครับ
<laughs> อร่อย
แล้ว
<laughs>
ครับ
ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ช่อง P Space พื้นที่เล็กๆ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ Facebook Page P Space พื้นที่เล็กๆ ด้วยนะครับ